เจ็ด อาการที่เสี่ยงต่อการเป็นออทิสติกเทียมของเด็ก ออทิสติกเทียม คือความผิดปกติที่เกิดขึ้นทางสมองของเด็ก ส่งผลให้พัฒนาและเรียนรู้ช้า ซึ่งมักเกิดจากการเลี้ยงดูที่ผิดวิธี เช่นการปล่อยให้ลูกน้อยอยู่กับทีวี จอโทรศัพท์ หรือเครื่องมือสื่อสารอื่นๆมากเกินไป จนทำให้สมองจดจำอยู่กับแต่สิ่งเดิม เจ็ด อาการที่เสี่ยงต่อภาวะออทิสติกเทียม หนึ่ง ไม่มีความสนใจในการทำกิจกรรม สอง ไม่สนใจคนรอบข้างนอกจากตัวเอง สาม ไม่มีการส่งเสียงที่แสดงความต้องการใดๆ สี่ ไม่ตอบสนองต่อแสงเสียง และสี หรือสิ่งปลุกเร้า ห้า ไม่สนใจการแสดงความรักจากพ่อแม่ เช่นการกอด การหอม หก หมกมุ่นกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกินไป เช่นติดมือถือหรือแท็บเล็ต เจ็ด เด็กอายุสองขวบแต่ยังไม่สามารถพูดหรือสื่อสารได้ หากคุณพ่อคุณแม่ที่ประสบปัญหาเหล่านี้ ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลูกให้ห่างจากเทคโนโลยี แล้วหมั่นทำกิจกรรมกับลูกบ่อยๆ รวมถึงให้รู้จักการเข้าสังคม เผชิญโลกภายนอก และคอยสังเกตการพัฒนาของลูกเป็นระยะ